สวัสดีครับนักเรียน โอเคครับห่างหายกันไปนานนะครับกับการอัดวิดีโอของอาจารย์นะส่วนใหญ่จะใช้เป็นการเขียนเพนเมาส์นะครับทีนี้นะครับเราก็จะใกล้การสอบนะครับปลายภาคเข้ามาเต็มทีแล้ว นะอาจารย์ก็บอกว่าเดี๋ยวจะทำนะครับเป็นการสรุปเกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งที่จะใช้สอบนะครับเป็นไฟฟ้า DC เนี่ยทั้งหมดเลยนะทั้งหมดเลยที่จะใช้ในการสอบปลายภาคนะครับเป็นทั้งหมดเดี๋ยวจะทำสรุปให้โดยใช้การเขียนเพนเมาส์นะครับแต่ว่าณที่นี้เนี่ยก็จะมีบางห้องนะครับที่ยัง เหมือนว่าคือกิจกรรมเราค่อนข้างเยอะเราเจอกันไม่ค่อยจะบ่อยเท่าไหร่นะครับเจอกันค่อนข้างน้อยเนี่ยจะมีบางห้องที่ เรียนรู้สึกว่าจะยังไม่ทันนะครับกับตรงนี้เราก็จะทำสรุปให้นะครับเรื่องของการอ่านค่าความต้านทานนะครับการอ่านค่าความต้านทานเนี่ยจะมีการสอบนะครับตรงนี้ก็คือเป็นสอบเหมือนกับสอบเดี่ยวให้เอาตัวต้านทานจริงๆเนี่ยมาให้นักเรียนดูแล้วก็อ่านกันว่ามันอ่านค่าได้เท่าไหร่เป็นตัวช่วยนะครับทีนี้เนี่ยหลักในการอ่านค่าความต้านทานเราจะเรียนแบบ4แถบนะครับซึ่งจะต้องจำค่าสีประจำหลักนะครับเราก็จะมีตารางให้แต่ว่าคือนักเรียนเวลาสอบเนี่ยคือต้องจำเองนะครับต้องจำเองอาจจะใช้นะครับหลักที่ว่าเริ่มต้นนับนะดำนะครับตามกระทบไว้ในใจก่อนแล้วก็น้ำตาลแดงส้มเหลืองเขียวน้ำเงินม่วงเทาขาวนะครับจำเป็นนิ้วก็ได้นะ อาจารย์ก็พูดเล่นๆนะครับติดตลกว่าในวันสอบเนี่ยบางทีอาจจะแบบทาเล็บไม่ใช่นะล้อเล่นนะทาเล็บเป็นสีนะครับคงไม่ได้ก็จำนะครับสมมติว่า เอาสีแดงนะครับสีแดงเราก็จำดำน้ำตาลแดงนะครับมันจะตรงกับนิ้วที่2ก็คือเลข2นะแบบนี้นะครับลักษณะแบบนี้โอเคนะก็ต้องจำนะครับให้เราจำแป๊บหนึ่ง หมดเวลา <laughs> แป๊บเดียวโอเคครับเดี๋ยวลองดูนะครับอาจารย์จะพูดสีสมมติว่ามองไม่เห็นนะครับสมมติว่าปิดแล้วมองไม่เห็นนะจะพูดสีแล้วให้เรียนต่อเป็นตัวเลขดูนะครับ เอาสีเขียวครับ เลข5นะครับสีเหลือง4ครับโอเคถูกต้องสีดำ ปึ๊บเลข0นะครับ สีแดง เลข2นะครับโอเคนะประมาณนี้นะครับอันนี้คือตัวแถบ ค่าสี มีทั้งหมด10นะครับ10สีเนี่ย9ตัวเลขนะครับจากนั้นเนี่ยค่าความคลาดเคลื่อนหรือค่า error นะครับนะก็จะมีอยู่3ตัวนะครับที่จะพูดก็คือมีสีทองสีเงินแล้วก็ไม่มีสีนะครับจะใช้อยู่3ตัวในการสอบเก็บคะแนนของอาจารย์ซึ่งจริงมันจะมีสีน้ำตาลสีแดงแต่ว่าไม่ได้พูดถึงนะสีทองเนี่ยก็คือบวกลบ 5% นะครับสีเงินเนี่ยบวกลบ10แล้วก็ไม่มีสีเนี่ยบวกลบ20ทีนี้ในการอ่านนะครับค่าของความต้านทานเนี่ย จับตัว R ขึ้นมานะครับมันจะมีสีอยู่ก็ให้แถบสีนะครับตัว ที่มันมีเป็นสีพวกสีแดงสีอะไรเงี้ยอยู่ทางซ้ายมือสุดนะซ้ายมือสุดนะครับนับมาเนี่ย1 2 3มีทั้งหมด4แถบมันจะมีตัวห่างๆหน่อยนะครับให้อยู่ทางขวามือสุด1 2คืออะไรนะครับ1 2เนี่ยมันหมายถึงตัวเลขนะครับตัวเลข3ก็คือหมายถึงตัวเลขยกกำลัง แล้วก็ตัวที่4ก็คือค่าของความคลาดเคลื่อนนะครับค่าความคลาดเคลื่อนยกตัวอย่างเช่น นะครับแต่นี้อาจารย์ให้มันเป็นสีแดงสีส้มสีแดงแล้วก็ทองเนี่ยจะอ่านค่า R นะครับได้เท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับเท่าไหร่เราก็ดูนะครับสีแดงเนี่ยเป็นตัวเลขตรงกับเลข2ก็ใส่2ไปนะครับสีส้มตรงกับเลข3ก็ใส่3เข้าไป นะคูณกับเลขยกกำลังนะครับแถวที่3คือเลขยกกำลังสีแดงนะครับก็คือตรงกับเลข2ก็ใส่เป็น10กำลัง2เข้าไปสุดท้ายค่าความคลาดเคลื่อนนะครับมันจะบวกลบตัวที่นี้ 5% อันนี้คืออ่านแบบง่ายๆนะครับมันก็จะมีหลักในการคำนวณแต่ว่ายังไม่ได้พูดถึงนะก็คือคำนวณเปอร์เซ็นต์ก็ธรรมดานะครับอันนี้ทั้งหมดคูณด้วย5ส่วนร้อยเอาไปบวกไปลบช่างมันนะทีนี้นะครับดูต่อ สีเขียวนี่ลองทำเองนะครับสีเขียวส้มดำเงินได้เท่าไหร่ ติ๊กตอก ปึ๊บ นึกๆนะครับ สีเขียวคือ นู่นนะครับ5ก็ใส่5ไปสีส้มครับนึกสิ ดำน้ำตาลแดงส้มอ๋อตกเลข3นะครับก็ใส่3ไปคูณกับสีดำเนี่ยเป็น10ยกกำลังนะครับดำดำเท่ากับเลข0ก็ใส่เข้าไปนี้บวกลบ สีเงินนะครับก็คือ 10% ซึ่งตัว10กำลัง0ก็คือเท่ากับ1นะครับเท่ากับ1เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะได้เป็น53บวกลบ 10% นะครับหน่วยของมันก็คือโอห์ม ช่วงนี้ครับอยู่ในช่วงนี้หน่วยของโอห์มนะฮะไม่ใช่โอห์มเพียงนะโอห์มเฉยๆนะครับ สุดท้ายครับสีเทาเขียวแล้วก็ม่วง สีเทานะครับปึ๊บนี่เลยเลข8นะครับ8สีเขียวเลข5สีม่วงนะครับคูณกับ10ยกกำลังปึ๊บ7นะครับบวกลบไม่มีสี การเขียนคือไม่มีสีนะครับไม่มีสีก็คือ 20% นะครับอยู่ในช่วงนี้อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างง่ายๆนะครับของการอ่านค่าความต้านทาน เอาสั้นๆนะครับแค่นี้ นะเผื่อจริงๆแล้วเรียนตั้งแต่ตอนม.3 นะครับม.3 ก็เลยไปนะครับแต่ว่ามีนักเรียนบางคนบอกว่าเขาไปสอบข้างนอกมาก็มีการอ่านนี้เหมือนกัน นะก็คิดว่าอาจจะช่วยได้นะครับ เล็กน้อยนะครับเล็กน้อยก็ดูทบทวนก่อนละกัน นะส่วนปลายภาคไม่ต้องห่วงนะครับจะพยายามทำให้โดยเร็ว โอเคโชคดี